ตะแดน
안 녕 하 세요
안 녕하 세 요
감사합니다
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะลิก็พายูริมาด้วยนะคะ ช่องยูริยูคุรินะคะ ก็เป็นน้องคนสนิทเลยนะคะ วันนี้เรามาทริปเกาหลีด้วยกันนะ เราก็เลยเกิดอาการ เอ้ยเราก็เลยเกิดไอเดียว่าเราควรจะทำคลิปของกินนะ เพราะว่ามันเป็นสายที่เราชอบกันอยู่แล้วนะอืม
ใช่โดยเฉพาะของหวาน
เราไม่กลัวอ้วนกันเลยค่ะ
ค่ะเพราะเราอ้วนแล้ว
เออ ก็ของที่เราไปซื้อมาเนี่ย มันเป็นร้านในลอตเต้เนาะห้างลอตเต้ใช่ปะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ต
ไม่ใช่มันเป็นตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปมีขายหมดเลยค่ะในเกาหลีอืม
อืม นะก็เลยจะมาลองกิน
อ่าเป็นพวกพุดดิ้งเยลลี่เป็นหลักอะไรที่ดูแปลกๆที่ไทยน่าจะไม่มีแบบอย่างเงี้ย่ส้มหรือว่าแบบมีรูป
อะไรเอ่ย พุดดิ้ง ใช คือมันน่ากินมาก
ศิลปินเกาหลี หรือแบบเป็นฮันนี่ด้วย
อืม คือน่ากินอ่ะ ก็เลยลองซื้อมาเจ็ดรสด้วยกันนะคะ เจ็ดอย่างนะ จะมาลองชิมดูว่ามีรสไหนรสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะ
ใช่ ทีละอย่างเลยเนาะ
ใช่อ่ะ อันแรกนะ
อ่ะ
เอานี้แล้วกันเนาะ
เริ่มเลยอ่ะชูกล้องค่ะ
อันนี้เป็นกีวีองุ่นนะคะนี่เขาจะมีเนื้ออยู่ด้านในด้วย
โฟกัสหน่อย
เห็นปะเขาโฟกัสแต่หน้าพี่
ใช่ อ่ะซูมให้ อ่ะซูมนี่ไงเนื้อองุ่น
เห็นเนื้อองุ่นไหม
เห็นเนื้อองุ่นแล้วก็ข้างหน้าก็เขียนแบบนี้เราอ่านไม่ออกเราอ่านไม่ออก
อันนี้ราคาเท่าไหร่ เราไม่รู้อ่ะ เราอ่านไม่ออกโอ้โห
โอ้ยเราอ่านไม่ออกสักอย่างละบิน
จบเลย จบเลย
บินภาษาเกาหล
ภาษาเกาหลีจบเลย
ี ก็น่าจะไม่เนี่ยมันก็อยู่ที่พันกว่าวอนนะพันไม่เกินพันเก้าร้อย
อืม อืม อืม
พันสามร้อยถึงพันเก้าร้อยวอนค่ะ
อืม
อืมค่าถุงห้าสิบวอน
อืม
<laughs> นี่ค่าถุง
คิดค่าถุงด้วย
อ่ะพี่ลิกแกะเลยกิน
แกะนะจ๊ะชิมกันหน่อย
ต้องมีอุปกรณ์การกิน
อืมอ
เตรียมมาแล้ว
ืม
พี่ลิกกินก่อนไหม
เฮ้ย มันเหมือนมันมีน้ำด้วยอ่ะ
ให้ผู้อาวุโสกินก่อน
ผู้อาวุโสขอบคุณอุ๊ยน่าน่า
อ้าอะไรหกหก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เลยอ่ะกินเหนือกระต่ายโอเคปะ
อร่อยอยู่นะ อืม
ทำไมไม่กินเข้าไปในเนื้อองุ่นอ่ะ
รสชาติอร่อยเปรี้ยวๆนะ
พี่พี่เล็กตักเนื้อองุ่นกินดิ
อ่าเดี๋ยวตักเนื้อ เนื้อมันน้ำน้ำเนาะนุ่ม
ถ้าแช่ให้มันเย็นแบบเป็นฟิตเลยน่าจะ work นะอันนี้มันแบบมันเหลวไปนิดนึง
ๆเหรอ มันเหลวไปหน่อย
อันนี้เนื้อองุ่นชูชูชู
เนื้อองุ่นนะคะ
อืมเป็นไงเนื้อเป็นเนื้อไหมมีกี่เนื้อเนี่ยมีเนื้อเดียวเหรอ
มีหลายเนื้อนะ มีสองเนื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวควานก่อน
เป็นเนื้อที่แบบว่าก็องุ่นอะเหลวๆ
เจอละ
แต่ก็อร่อยดี
เฮ้ยเนื้อองุ่นอยากโชว์หน้าตามันแบบเดี๋ยวนะ
เป็น อ่าเนี่ยร่วง
อ่ะอ่ะได้ละ
มันเป็นรสชาติเปรี้ยวๆดีนะคะ
อ่ะโฟกัสหน้าพี่ลิกอะไม่โฟกัสองุ่นเลย
อ่า
ฮัลโหลองุ่นอ่ะนี่แย่งหน้าเลย
ขอบคุณมากเลย
อืม
อร่อย
เหมือนองุ่นปอกเปลือกทั้งลูกองุ่นเขียว
อืม
จะหวานหวานนิดนึงแล้วก็อมเปรี้ยว
อมเปรี้ยว
ไม่เลี่ยนแล้วก็น่าจะเหมาะสำหรับคนไดเอทนะ
ใช่
เพราะว่ามันเป็นเจลลี่ ส่วนนอกนั้น detail อะไรเราอ่านไม่ออกสักอย่างนะคะ
อืม ไม่รู้เลยค่ะมีแต่ภาษาเกาหลี
เพราะว่ายูริก็ไม่ไม่ถนัดเกาหลีเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ รู้อยู่สองคำเอาเลอะเทอะหมดแล้วนะคะตอนนี้
ร่วง
อันนี้พักเบรกก่อนไหมเรามากินอันอื่นบ้างดีกว่า เดี๋ยวมันจะอิ่ม
มันอร่อยมันเพลินอันไหนอะอยู่รีเลือก
เดี๋ยวมันจะอิ่ม อันนี้ดีกว่าอีกแล้ว อันนี้พุดดิ้งคัสตาร์ดนะคะ นอกนั้นอ่านไม่ออกเช่นเดิม <laughs> น่าจะเป็นแบบ
โชว์หน้า
original เลย น่ากินแล้วก็ข้างหลังก็เป็นอะไรนะ เขาเรียกว่าคาราเมลอยู่ข้างล่างด้วย
เออ
อ่ะ เปิดเลย
ตื้อ
จะถ้าให้สวยเราต้องแบบ
อุ้ยหอมอ่ะ
พลิกแล้วก็กินบนจานนะ
หน้าเขามีจานนะจริงๆอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเรากินอย่างเงี้ยแหละอ่ะพี่ลิกประเดิม
เราก็กินอย่างเงี้ยแหละ มันหอมดีอ่ะ
ต้องตักให้ถึง
ตักครึ่งครึ่งวะ
ใช่ให้ตักให้ถึงตัวคาราเมลมันอะ
นี่ไง ที่กลัวมันหล่นอ่ะ
ดี ชิมแล้วเดี๋ยวเราค่อยให้คะแนนว่าไหนอร่อยที่สุด แต่ความชอบคนเราไม่เหมือนกันอีกเลย
ไม่หวานนะอันเนี้ย มันไม่หวานไม่มันแบบกินได้เรื่อยๆมันไม่หวานเลี่ยน
อืม ดีกว่าที่ขายที่ไทยนะ
เนาะ
ของที่ไทยมันจะมีขายพุดดิ้งเหมือนกันค่ะ แต่ว่าอันนั้นมันจะแบบหวานแป้นเลยอะแต่ว่าอันนี้มันจะแบบนมนม
อืม นมนม
หวานนมนมแล้วก็ตัวคาราเมลเขาก็ไม่ได้แบบหวานเป็นน้ำตาล ค่อนข้างจะหวานลึก
อืม
น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบหวานเกินไปเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
อืม
กินหวานมากเราเลี่ยนอันเนี้ยโอเคนะ
อืม อันเนี้ยก็โอเค
ใช้ได้อร่อยอร่อยอันต่อไป
เออ อันนี้พี่ลิกอยากลองมาก อ่ะ
ใช่กล้วยปะ
ใช่มันเป็นพุดดิ้งกล้วย
พุดดิ้งกล้วย
โฟกัสหน้าพี่เล็กละฮัลโหล it's me
จิ้ม อืม
<laughs> โอเค
จิ้ม
โอเค นี่โฟกัสนะคะ อันนี้เป็นพุดดิ้งรสกล้วยหอม
อืม
นี่หน้าตามก็น่ารักมากเลย อ่ะ เปิด มีรูปกล้วยมีรูปน้องลิงด้วยอ่ะ
มีน้องลิง น้องลิงถือกล้วย
ที่นี่เขาดังพวกนมกล้วยหอม แล้วก็แบบพวกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกล้วยหูอม
ห กินกล้วย
กลิ่นกล้วยมากอ่ะ มันน่าสปีดมาเลย
กินกล้วยพุ่งมาเลยค่ะ
อ่ะลองกิน
อืมเหมือนกินกล้วยหอมเลยอ่ะ เหมือนกินกล้วยหอม
คือยูริไม่ค่อยชอบกินกล้วยอ่ะ
ก็กินได้นะพี่ก็กินได้กล้วยหอม ก็โอเคไม่ได้หวาน
มัน มันเหมือนกล้วยหอมเลยอ่ะ
ใช่
แต่มาในเวอร์ชั่นแบบดีๆนิดนึงอ่ะ
อืม
ดื๋ยๆแบบกล้วยหอมที่ไม่ต้องเคี้ยวเนาะ แต่
แค่กลืนๆไปก็ได้แล้วเนี่ย
ก็ก็อก็อร่อยนะ ถ้าใครชอบกล้วยหอมน่าจะชอบอ่ะ
ใช่เพราะว่ามันหอมกล้วยหอมแล้วก็ไม่หวานเกินไปอืม
อืม แต่พอกินนานๆแล้วโอเคนะ
อืม
พอกินนานๆแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบ กล้วยจ๋าอะมันก็ยังนมนมอยู่อ่ะ
อืม
ก็โอเคผ่าน
อันเนี้ยอร่อยผ่านนะจ๊ะ
ยูริรู้สึกว่ามันเริ่มจะอร่อยกว่ารส original แล้วนะ มันรู้สึกว่ามันมีอะไรมากกว่าปกติอะ
อืม เราไม่รู้นะคะว่ายี่ห้ออะไรแต่ว่าทุกคนก็ลองไปหาดูตามนี้ละกันนะ
<laughs> ดูว่ามันมีรูปลิงแปะน่ารักน่ารัก
อืม
อืม ต่อไปเรายังเป็นหมวดพุดดิ้งต่อเลยดีกว่าเนาะ
มีแต่ของหวานนะฮะ
อันนี้ก็เป็นพุดดิ้ง
น้ำผึ้ง
ใช่ honey นะคะ พุดดิ้ง honey นะคะ
เลือกมาเลย
อันนี้ก็แบบเป็นรูปแบบรังผึ้งหมดเลยนะ เออ ทีนี้เรามาลองกินกัน
อันนี้ดูถ้าจะแพ็กเกจนะน่าจะแพงสุดเลยว่ะให้พี่เดาเออ
หรูหราเฮ้ยเขามีตัวผงมาให้ด้วยอะพี่ลิก
อลังการ
เดี๋ยวแกะไง นี่ มีน้ำราดด้วยนะคะ
Sweet Pudding Honey Blossom
ไหนเราลองเปิดกันดีกว่า นี่มาเป็นแบบสองชั้นเงี้ย อ้าวเดี๋ยวต้องมีคนฉีกคนหนึ่งอาฉีกกันหนูหนูเอาน้ำราด
อ่าอ่า อ่า
อ๋อ แสดงว่าเนี้ยต้องเป็นตัวเป็นอะไรนะไซรัปของฮันนี่นะคะมันจะมาเป็นแบบนี้
ไซรัป ผง
แล้วเราก็จะราดใส่นี่
ยี่ห้อยี่ห้อเพชรทิเซลสวีตี้
เพทิเซล
เพชรทิเซลสวีตี้
โอเค อันนี้เราอ่านออกอยู่อย่างเดียว
โอ้เนื้อ
อุ้ยเนื้อเนียนมาก
เนียนมาก
ซูม
เรากลัวหกเรากลัวหกมากเลย
ซูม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  ทำไงดีอ้า เนื้อมันแบบดึงมากเลยอะ
ดึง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 อ่ะเอ้ยหล่นแล้วไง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 หล่นแล้ว
เออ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 พี่ลิกเราต้องราดน้ำมันก่อน เดี๋ยวราดน้ำราดน้ำ
ชิมแล้วอะอร่อยดีอะ
โอ้ยดูราดน้ำแล้วมันเป็นแบบ มันเป็นแบบน้ำผึ้งอ่ะ
ระวังกางเกงยูริระวังกางเกง
โอเคเรากินเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะไหลไง
มันจะหก โอ
มันอันพอราดน้ำแล้วมันมีความเป็น้น้ำผึ้งสูงมาก
เนื้อพุดดิ้งแบบโอ้โหเนียนเนียนไปไหน
มัน อันนี้เพิ่งซื้อมามันคงไม่ละลายแน่นอนอ่ะ เพราะฉะนั้นเนื้อมันน่าจะเป็นอย่างนี้
เฮ้ย อร่อย
อืมอืมอืม honey
น้ำผึ้งแบบน้ำผึ้งอยู่ข้างบนเลยอะ
อืม honey มากเลยอ่ะ
เราต้องโรยว่าเราต้องคนเราโรย
มัน มันหอมแล้วหวานยูริว่ามันต้องอร่อยเพราะนี้แน่เลยอยู่อีก
อืม
อยู่อีกอยู่อีก
มันดูรสชาติแบบเข้ากันดีอะกลมกล่อมดี
คือตัวน้ำผึ้งที่ให้มาเป็นไซรัปอะค่ะ มันไม่ได้เป็นแบบเหมือนน้ำตาลหวานๆนะ มันเป็นแบบน้ำผึ้งที่แบบค่อนข้างจะแบบกล่อมๆแบบนมนม
เดี๋ยวนะนั่นไงกางเกงนั่นไง
อร่อย ไม่เป็นไรกางเกงขาวพุดดิ้งก็ขาว ตอนนี้ขาวหมดแล้วนะทั้งตัว
อร่อยอร่อย
เฮ้ยอันนี้อร่อยมาก อันนี้สงสัยจะกลายเป็นอันดับหนึ่งอะ
เออ
น่าจะแพงสุดน่าจะพันเก้า
เฮ้ยหล่น ใช่นางแพง
พันเก้าร้อยเยน เอ้ย <laughs> พันเก้าร้อยวอน ผิดประเทศ
ยูริอยู่ประเทศไหนเนี่ย
พันเก้าร้อยวอนนะคะ
เฮ้ยมันมีสองพันหกด้วยยูริเห็นปะหรือว่าของนางสองพันหกวะ
เออเออน่าจะสองพันหก น่าจะสองพันหก
ป๊าด
ไหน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 ลองเทียบภาษาหน่อยสิ
มันมีแต่ตัวโค้ดตัวเลขเห็นไหม
อันนี้ไงโค้ด
แปดแปดศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์สาม นี่ไงไม่ใช่ อันนี้พันเดียวเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ
ศูนย์สามศูนย์นะ
อันนี้เหรอ
นี่ไงสองพันห้า
สองพันห้าเหรอ
หรือพันสามวะ
เออ สักอันละค่ะ
พันสามเองอะ
พันสามเหรอ
จริงเหรอแล้วอะไรมันแพงจังเนี่ยสองพันห้า
อะไรอ่ะต้องอันนี้แน่เลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูอีกอันหนึ่งเพราะมันใหญ่มาก
หรือว่าไอ้นี่เออ
มันน่าจะสองพันห้า
อ่ะอันนี้ก็กำลังเพลินๆอยู่อร่อย
เออพันสามก็ตกประมาณ สี่สิบกว่าบาท
สี่สิบกว่าบาท
ไม่แพงกำลังดี
อืม
แต่ด้วยรสชาติของมันถือว่าคุ้มมากเลยเนาะ
อร่อย
นี่เราจะไม่ต่ออย่างอื่นกันเลย เราจะกินแต่อันนี้ อันนี้อร่อยมากอะ เราลืมถ่ายรูปว่ามันคือยังไงก่อนปะ <laughs> เรากินมันจะหมดละ
เนื้อเนียน
อืม พี่ลิกหนูว่าอีกสองอันเนี่ยจะเป็นหมาหัวเน่านะกินก่อนไหม
อ่าอ่า
อ่ะเรายังพุดดิ้งไม่จบเราพุดดิ้งให้จบเลยดีกว่า
สองอันแรกเรายังมีอีกสามอันนี่
อ้าว
เราซื้อมาเจ็ดอัน
เออใช่ โอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวมือเลอะว่ะ ทิชชู่
คั่นเวลาก่อน อืม
มา
อันนี้ต่อพุดดิ้งให้จบ
อ่าเรามาต่ออีกอันหนึ่งนะคะอันนี้กล่องแดงเนาะ
กล่องแดงเขาเขียน Cool Summer
Dessert
Desserts นะคะ เป็นยี่ห้อเดียวกับตัว อ่าพุดดิ้งฮันนี่ตะกี้นี้นะคะนี่ไงยี่ห้อเดียวกัน
จริงเหรอเออยี่ห้อเดียวกันนี่ว่ะ
แต่ว่ามาในรูปของ
เออ ไอดอลเนาะ
ท่าน ท่านผู้หญิงคนนี้
เป็นไอดอลอ่ะน่าจะเป็น
ไอดอลเกาหลีน่าจะดังอ่ะถ้าอยู่บน packaging อ่ะ
เออ เนาะ
น่าจะดัง โอเค
ใครรู้จักชื่อก็บอกด้วย
ใช่ เพราะเราไม่รู้
ลี่รู้แต่ผู้ชายสายผู้ชาย
อันนี้ไม่รู้เกาหลีเลย
เฮ้ยแต่ผู้หญิงก็ชอบนะตอนนี้ชอบแบ็คพิงค์อยู่ชอบมาก
โอเค มา อันนี้เขามีสติกเกอร์ให้
เฮ้ยเฮ้ยมีรูปด้วยเว้ย
ว้ายเขามีสติกเกอร์ให้นะคะ เป็นของผู้หญิงคนที่เป็นหน้าปกตะกี้นี้อ่ะ เออเขามีให้ น่าจะแบบติดอย่างเงี้ย
อืม
ติดแก้มมันก็จะ เป็นหน้าผู้หญิง
no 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 นี่นะคะก็
กลิ่นไม่ได้ต้องราดอะไรเลยกลิ่นกลิ่น
หน้าตาแบบนี้เจ๊
เป็นใสๆนมๆเลยไม่มีไม่มีคาราเมลอะไรทั้งสิ้นนะคะ
ใสๆนม
แกะโลด อันนี้น่าจะแบบไม่หกเดียว
ๆเฮ้ยอันนี้ไม่หก
เฮ้ยเนื้อก็เนียน
แต่เนื้อเนียน
เนื้อเนียนเหมือนตัวกี้เลย แต่ว่าแค่ไม่มีอะไรราด
นี่แต่นี้เราคว่ำได้นะ
เออไม่หก
ดิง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  อ่ะ
อ่ะ กิน
แต่นี้เนื้อเนื้อแน่นกว่าว่ะ
เนื้อแน่นกว่าคล้ายๆกับ
เมื่อกี้นุ่ม
feel เหมือนเต้าหู้
อือหือ
ดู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 
เหมือนกินได้เลยอะ ที่มันเป็น soft cream เหมือนโยเกิร์ตโยเกิร์ตรสชาติโยเกิร์ต
ไม่นี่มันครีมชีส
เออนั่นแหละเหมือนชีสเหมือนชีสเหมือนครีมชีสเลย
รสชาติครีมชีสเลยค่ะ
เปรี้ยว
รสชาติเหมือน อ่า นิวยอร์กชีสเค้กอะไรอเมริกันชีสเค้กสักอย่างอะรสชาติมันเป็นแบบครีมชีสมาเลยอะ
ๆนั่นแหละนึกไม่ออกนะว่าพูดอะไรแต่รู้สึกเลยว่ามันเป็นชีส
คือถ้ามีเกล็ดขนมปังข้างล่างนี่คือเป็นเค้กชนิดหนึ่งอะ
เออเออใช่รสชาติอย่างนั้นเลยอ่ะ
อืม นิวยอร์กชีสเค้กปะนิวยอร์กชีสเค้กเหมือนนิวยอร์กชีสเค้กมาก อันนี้ work
อันนี้อร่อยอ่ะ
อันนี้อร่อย คือยี่ห้อนี้อร่อยอ่ะ แสดงว่ายี่ห้อนี้อร่อย
เออ จริงว่ะดีงาม
ยี่ห้อนี้ ยี่ห้ออะไรนะ
แพทิแพทิเซลสวีตี้
Patisel Patisel อร่อยนะคะ กินได้ work มาก
อืม
อืม
ไปเหลืออีกสองอัน
ขออันสุดท้ายเอาอันเล็กก่อนไหมค่อยอันใหญ่อันใหญ่เก็บไว้หลังสุดอ่ะอันเล็กเหมือนกับอากีนี้ตอนแรก
เออ เหมือนน้ององุ่น
แต่อันนี้เป็นองุ่นม่วง
องุ่นม่วงแต่ทำไมทำไมสีนางข้างหลังเป็นสีเขียววะ
อากีมันองุ่นเขียวแต่ว่าทำไมแพ็กเกจมันข้างหลัง
ทำไมเป็นสีเนี้ย
ทำไมเนื้อมันเป็นสีเขียวอ่ะไหนแล้วเรามาลองชิมว่ามันจะม่วงหรือมันจะเขียว ระวังเงินหยดอะตัวเนี้ย
แล้วเราแยกกันออกเหรอว่ารสชาติแต่ละสีไม่เหมือนกัน
ให้หนูแยกออก เพราะว่ากินองุ่นบ่อย
เดี๋ยวนะ อ๋อแกะไม่ออก
ไหนลองสิระวังระบบกระเฉาะด้วยนะคะตอนนี้ อื
เฮ
ด้
ยเด้ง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 ดูดิดูมันสั่นดิเหมือนปีโป้อะ
อื ด <laughs> โอเคกิน
เงียบ เอ้ยเอาเนื้อด้วยดิเอ้ยนี่เนื้อเยอะว่ะ
อันนี้เนื้อเนื้อเยอะกว่ากีนี้
เดี๋ยวนะคะนี่ต้องควักอย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินกินข้างบนให้เสร็จก่อนไหม
เราสัตว์จะเอาแบบคัสตาร์ด เหมือนมะลิฮะเหมือนน้ำมะลิ ผสมองุ่นเลยว่ะ
เอออันนี้มันหอมกว่านิดนึงนะ
อืมมันหอมหอมอ่ะ
แต่ว่ามันจะหวานกว่าไม่ค่อยเปรี้ยว
อืม
อากี้มันจะเปรี้ยวงั้นเราจะเอาเนื้อมัน
อันเนี้ยเปรี้ยว
นี่ได้เนื้อละแต่เนื้อเนื้อนี้มันจะเล็กกว่า
เปรี้ยวกว่า อืมเฮ้ยนี่มันยี่ห้อเดียวกันเพิ่งเห็นแพทติเซลเหมือนกันเลยอ่ะ
ไม่โฟกัส อืม
อ้าว นางทำหลายสูตร
เอาแล้วเราซื้อ เราซื้อของนางมาทุกยี่ห้อมาทุกอันแน่เลย
เออของนางทุกยี่ห้อเลย
เออโอเคนี่คือการรีวิวยี่ห้อแพทริเซีย
ตายแล้ว นี่มันยี่ห้อเดียวกันหมดเลย
เออรีวิวมาตั้งนาน
เพททิเซลสวิตตี้โอ้โหเราก็นึกว่าคนละยี่ห้อโถ
โอเค แสดงว่า เป็นแบรนด์ที่เกี่ยวกับ
ทำพุดดิ้งทำคัสตาร์ด
พุดดิ้งคัสตาร์ดอะไรเงี้ย
เจลลี่อืมอร่อย
ก็โอเคแต่ถ้ายูริเรียกยูริว่าองุ่นเขียวเลยกว่า
อืม
เพราะว่าองุ่นม่วงมันแบบ มันหวานไปนิดนึงเนาะ
แต่มันก็ยังเปรี้ยวแต่อันเนี้ยคือแบบอันเนี้ยคนที่แบบชอบลดความอ้วนน่าจะชอบ
เอออันนี้มันเปรี้ยวดีอ่ะ
ใช่
อ่ะอันสุดท้ายอันใหญ่อลังการพี่ลิกโชว์มิกัง
เชิญอ่ะ โชว์เลยอันใหญ่มาก
มิกังแปลว่าส้มนะคะภาษาญี่ปุ่น <laughs>
อยู่ประเทศเกาหลี
ไม่รู้ว่าภาษาเกาหลีมัน
ญี่ปุ่นมาอีกแล้ว
เรียกว่าอะไรโอเคอันนี้เป็นโยเกิร์ตเยลลี่นะคะ เป็นส้ม
ส้มไส้ส้ม
และมันก็มีเนื้อส้มเต็มไปหมดเลย
แต่เรามั่นใจว่าอร่อยว่ะเพราะว่าเรากินของนางมาเนี่ยอร่อยทุกอันเลยว่ะ
นะ เอออร่อยหมดเลยแต่เราชอบชอบตัวน้ำผึ้งที่สุดอะ
น้ำผึ้งชอบน้ำผึ้งสุด
ลองลงมาก็ตอนนี้คืออะไรนะ
กล้วยหอมปะหรือไงหรือว่าอันนี้
ไม่อะหนูชอบนิวยอร์กชีสเค้กอะ
เออเออเอออันนี้
<laughs> เอที่มันเป็นรูปผู้หญิงอะ
เออนี่ไงอันนี้ไงนิวยอร์กแหม
อืม โอเค
ตั้งชื่อเฮ้ยอันนี้เนื้อแบบ ดึงมา
นี่
กนี่ดึงดึง
ซูมเห็นไหมอะ
เห็น
หลบหน้าตัวเองก่อน
อืม
อ่านี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมดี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 โอเค
เห็นเป็นของเล่นกันไหมพวกเราอ่ะ
นี่อันนี้อันนี้อันนี้นี่แบบ
โอ้
เนื้อส้มนี่ตักได้เลยอ่ะพี่ลิไม่กินเนื้อส้มก่อนเหรอ เงียบ
อร่อยแต่แต่นึกไม่ออกว่าเหมือนอะไร
นี่เนื้อส้มมาแบบเป็นชิ้นเต็มคำอย่างเงี้ยเลยนะคะ อ่ะกินเลยแล้วกัน
ไม่เปรี้ยวดีเอ้ยไม่ไม่เปรี้ยวมากแล้วก็ไม่หวานเลยอ่ะกินได้อ่ะเรื่อยๆแบบเนี้ย
แปลก
มันเหมือนพวกส้มซันควิกไหมเนี่ย
ๆอ๋อเหมือนส้มซันควิกผสมนม
เออ
ไม่ค่อยโดนนะ มันเหมือน fruit salad
เหมือนสลัดเออนั่นพูดเลยเหมือน fruit salad เลยว่ะ
เป็น fruit salad อะ ยังเฉยๆอะ
อืม แต่ก็กินได้แหละมันไม่ได้แย่นะ
แต่ว่าเนื้อส้มเขาให้มาเยอะดีนะ เยอะมากด้วย
ถ้าคนลดความอ้วนกินน่าจะอิ่มเลยอย่างเงี้ย
อืม
ถ้วยเดียว
มันใหญ่มากเลย
อืม
ดูเนื้อ นี่เยอะมาก โอเค เราชิมมากันหมดแล้วเนาะ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะมากวาด
เก็บกวาดกินให้หมดทีนี้เรามาเรียงลำดับกันไหม
กินอีกที หลังบ้าน
ตั้งแต่หนึ่งถึงเจ็ดว่าชอบตัวไหนมากที่สุด โหวตกันเลยดีกว่า
หนึ่งถึงเจ็ด
อืม ถ้าเราซื้อมาเจ็ดอัน
ใช่อันดับหนึ่งคือ
อันดับหนึ่ง
น้องฮันนี่
น้องฮันนี่นะคะ เป็นพุดดิ้งฮันนี่
ชอบฮันนี่ พุดดิ้งพุดดิ้งน้ำผึ้ง
เออ พุดดิ้งน้ำผึ้งนะคะ อันดับสองล่ะ
เนื้อเนียน
ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ก็อร่อยเออเอาอย่างนั้นแหละ
เออชอบนี้อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นพุดดิ้ง
น้องนม ชีส
น้ำนมชีสอะนี่ไงเขาก็เขียนชีสเลยรสชีส
สวีทชีส
โฟกัสหน่อย นี่เขาเขียนงี้นะคะ ไปซื้อได้
ต่อมา ก็
ซื้อได้ ซื้อได้
น้อง
อันดับสามกล้วยก็ได้นะกล้วย
ชอบ กล้วยก็อร่อยนะ
กล้วยแล้วกัน
กล้วยอันดับสาม
อ่ะ อันดับสามให้กล้วย อืม อันดับสี่ล่ะ นี่ไหม
อันนี้อร่อยเดี๋ยวลืมลืมรสชาติว่ะอันนี้มันจะออกหวานคาราเมล
ก็ยังไม่โดนเท่าไหร่นะ
อันเนี้ย อันนี้อันดับสี่ดีกว่า
เอออันนี้อันดับสี่อ่ะ
อืม
เป็น เอ่อ
น้ององุ่น
น้ององุ่นเขียวอันดับสี่
ไม่เปรี้ยวเอ้ยมันไม่เปรี้ยวเกินไปไม่หวาน
ไม่หวานไปแล้วก็ไม่เปรี้ยวไป
อืม
อันดับห้า
อันนี้ไหมหรือยังไงดีแล้วแต่
จริงๆว่าอันดับนี้อันนี้สุดท้ายนะ
เหรอ
เออ มันเฉยๆอ่ะ
เออก็จริงแหละอันดับห้าลังเลกันตอนนี้
เออ ตอนนี้ลังเลระหว่างพุดดิ้งธรรมดาคลาสสิกกับ กับ กับตัวน้ององุ่นม่วงนะคะ
ก็เอานี้ไหมกลมกล่อมดี
เออ แต่อันเนี้ยมีความกลมกล่อมก็มันด้วยความที่เป็นพุดดิ้งด้วยแหละ
กลมกล่อม
มันถึงแบบ
อืม original
ค่อนข้างโอเคเนอะ เออ อันนี้ก็อันดับห้า และอันดับหกให้น้ององุ่นนะคะ องุ่นม่วง
องุ่นม่วง
และอันดับสุดท้ายของเรา
น้องส้มนะคะน้องส้ม
น้องส้ม คือมันยังเหมือน fruit salad ไง มันยังรู้สึกว่า
เออมันไม่ได้แตกต่าง
มันไม่คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปเท่าไหร่
เออเผื่อมันนี่นางน่าจะแพง
มันกิน fruit salad ที่ไทยก็อร่อยกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่จำเป็นว่าต้องมาซื้อถึงเกาหลี
สุดแล้วเนี่ย อืม
อืม
อันนี้ก็เผื่อไว้เผื่อใครมาเที่ยวเกาหลีอืมก็ลองหาซื้อดูกันแล้ว
เออดูเป็น ก็มีขายตามซูเปอร์ทั่วไปเลยค่ะ
อืม
อืม
นั่นแหละ
โอเค อ่ะแล้วไงอะกินเสร็จแล้ว
ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเราขอไปเก็บกวาดของกินทั้งหมดก่อนนะคะ
เอออย่าขอกินให้หมดกัน
ก็ เดี๋ยวเอาไว้ เดี๋ยวเราอยู่อีกหลายวันเนาะเดี๋ยวเผื่อไปตะเวนกินก่อนเดี๋ยวแบบถ้าเจออะไรที่มันเด็ดๆเดี๋ยวเอามาทำให้ดูคลิปหนึ่งนะ
อืม
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะเจอไหมว่าตอนแรกเราอยากทำนม
อืม
แต่ว่านมมันแบบมีขายเป็นแพ็ค
แพ้กินไม่ไหวอ่ะกินคงตายอ่ะ
ใช่ ก็เลยเดี๋ยวไว้รอเจอเซเว่นก่อน ถ้าเจอเซเว่นเดี๋ยวเข้าไป
ใช่ถ้าจะเซเว่นโอเค
อืม
อืมแล้วก็อาจจะเป็นขนมกรอบๆของเกาหลีเนาะเพราะว่าที่นี่เขาดังขนมที่เป็นพวกเคลือบน้ำผึ้งมากๆเลยอ่ะ
ใช่ เออเออเออเขาดัง
เออเขาดังน้ำผึ้งมาก
เดี๋ยวลองซื้อมา เพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวจะซื้อมาฝากพี่ต่อยด้วย นางจะได้แบบว่าลองชิมด้วยขนมจากต่างแดน
คิดถึงตลอดเวลา
โอเค งั้นไปก่อนแล้วนะคะ
โอเค
วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว
ค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ตึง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 
<laughs>